ไงนุบไม่เจอตั้ง 3 นาทีอ่ะคลิปก่อนนะครับ น่าจะจุใจเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ผมได้อัดต่อเลยแล้วกัน Easter egg สุดท้ายที่สท้ายสุดสท้ายสุดคืออะไร <laughs> เจ้ากบสายรุ้งนี่ใครเป็นอะไรเนี่ย <laughs> น้ำตาจะไหลออกมา โอ้ยอะไรมันจะยากขนาดนี้เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ insert ready นะครับ แล้วก็ปิด ready นะครับ ในเพจหนึ่งจนกว่า ready เนี่ยจะโกรธแล้วก็ให้ ready เนี่ยออกมาเป็นปีศาจในร่างที่ซุปเปอร์โกรธแล้วก็ให้เขานับไปถึง 75 ตัวนะครับ และใช้โค้ดเหล่านี้ ซึ่งโค้ดเหล่านี้เนี่ยต้องใช้ในขณะที่ Crazy Wet Crazy One โค้ดเนี่ยให้ได้เท่ากับ100 ตัวของ o v a c แล้วก็ต้องใช้อาซูริ75 ตัวของนกนะครับ ให้ได้ทั้งหมด 75 ตัวแล้วก็ใช้โค้ดนี้ตามลำดับนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วขอให้ใช้ active the off นะครับ use the off code last for เพื่อจะแบบว่าจุดจบแล้วก็เราก็จะได้ Easter egg ในรูปแบบที่พังทลายระเบิดตูมตามแกมโกโก้คัน แค่พูดก็เริ่มจะท้อแล้ว <laughs> อ่ะ ไปวันนี้ต้องชม ลุยครับ Easter egg สุดท้าย ซึ่งคลิปก่อนที่ผมลงไปนะครับต้องชมก็คงได้เห็นกันเรียบร้อยนะฮะ จะมี 2 โค้ดนะครับ2 Easter egg นะครับที่ทำไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้คือมันไม่ใช่ยากธรรมดา มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> มัน impossible ครับท่านผู้ชม ไม่ว่าคุณจะเก่งจากไหนเนี่ยมันไม่ได้จริงท่านผู้ชมไอเนี้ยพอได้นะครับ แบบว่ามันมืดมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะ แบบมันมืดเรามองไม่เห็นอะไรเลย พอจะเล่นมั่วๆแล้วอาจจะผ่านได้นะครับ แต่นี้มันไม่มีพิกเซลในการปีนขึ้นไป เอาง่ายคือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่าน <laughs> อะไรในเกมไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้เขาแก้ไขก่อน หรือถ้าเขาไม่แก้ผมก็ไม่เล่นเหมือนกัน อันสุดท้ายแล้วกันถือว่าสองอันเมื่อกี้ผมทำผ่านนะครับ ผู้เฮล โอ้โหนรกนรกจริงๆ <laughs> เจ้ากบสายลุงนรก วางเลดดี้ให้เขาโกรธออกมา 75 ตัว อันนี้ไม่ยาก วางเลดดี้ไปไง เจ้าหนุ่มขี้โกรธนี่ได้ตีได้ตีได้เล่นนะครับ happy มาก <laughs> ปิดเสียงเลย อย่าให้โกรธกันเลยนะ คือเราปิดเสียงนายแป๊บเดียว เริ่มบึ้งเฮ้ย <laughs> เริ่มบึ้ง อย่าบึ้งสิ โอ้ย มันจะโกรธอะไรขนาดนั้นนะเอาเกรไปไหมเอาเกรไปเล่นเป็นเพื่อนไป <laughs> อย่าเกร โอ้สวยเลยครับท่านผู้ชม สวยแล้ว โอ้เล่นเองเล่นเอง
Now
โอ้ยโอ้ย แล้ว เปิดเองด้วย <laughs> มาเลยครับ โอ้และเราต้องใช้โค้ดนี้ครับ ไอเวท เคซี่อะไรนะชื่อโค้ดอะไรนะลืมอ๋อเคซี่ไอเวทเคซี่วัน เรียบร้อย เราใช้เรียบร้อยครับโค้ดนี้ระวังเจ้าตัวนี้แล้วก็อสุรินะครับ เจ้านก ไปทั้งหมดอย่างละกี่ตัวน่าลืมเอ้ยแกเลิกเสียงดังก่อนสิ <laughs> จะมาพูดให้ทุกคนฟังเนี่ยโอแวก100ตัวเจ้านก100ตัวอ๋อไม่ใช่โอแวก100ตัวเจ้านกเนี่ย75ตัวนะครับแล้วก็เจ้าเลดี้ก็75ตัวท่านผู้ชม แสดงว่ามีแค่โอแวกนะครับที่100ตัวอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปั๊ม <laughs> ปีศาจพวกนี้ท่านผู้ชมให้ได้ครบทั้งหมด100ตัว200ตัวนกเริ่มออกมาแล้ว2ตัวโอแวกมากี่ตัวโอแวกมา3ตัว เจริญละ <laughs> กี่ปีเนี่ยมันจะครบเอาแล้วครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายเจ้าซูเปอร์แมทเจ้าเลดี้ครบ76 77ตัวเรียบร้อยโอแวกกว่าจะครบ100ตัวนก อาซูริ9ตัวอยู่เลยโอชีวิตเอาละตอนนี้เจ้าโอแวก74ตัวและครบ75ตัวเรียบร้อยเมาส์อยู่ไหนเมาส์อยู่นี่เหลือเจ้านกตัวเดียวครับ <laughs> นกยังไม่ถึง75อ๋อเจ้าโอแวกใช้100ตัวนี่ลืมแต่ว่าน่าจะครบ100โอเคเจ้านกอสุริ21ตัวโอ้เมื่อไหร่จะครบ75เนี่ยพี่ สักครู่หนึ่งเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ชีวิตเจ้าโอแวกเนี่ยครบ100ตัวแล้วนะอสุริยัง25ตัวอยู่เลย <laughs> โอ้ยนาน มองไม่เห็น Sprunki แล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยโอ้เสียงดังมากออกไปเลยเสียงนี่แหละดีขึ้นทั้งหมด71ตัวนะเหลืออีก3ตัวครับ2 1เสร็จแล้ว เจ้านกอสุริ75เจ้าตัวแดงโกด131แล้วก็เจ้าเคซี่เดี๋ยวไอ้แตงโมปีศาจโอ้200กว่าตัว <laughs> อะไรบ้างเนี่ยเมื่อเราได้แล้วนะครับได้อะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เราใส่โค้ดอันแรกไปเลยครับเจ้าเมเดมเนี่ยแล้วก็ใส่วอยผมจะใส่ตามสิ่งที่เขาบอกเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับมีเมเดม โอเคมีเสียงกรีดออกมามีวอยที่ทำให้ทุกอย่างนะครับเป็นพิกเซล นี่พิกเซลไม่พอนะครับลองใส่เจ้าตัวนี้ครับเจ้าโปโลสที่เขาจะหนีเรานะครับเวลาเราจะใส่เขา เคซี่เอเวสเคซี่วันในนี้เราใช้แล้วนี่ใช่ไหม ใช้ตามเข้าไป <laughs> ถึงจะใช้แล้วก็ใช้ตามเข้าไปเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับไม่อยากทำใหม่ใส่ big เข้าไป ใส่ shuffle นะครับสลับไอคอนนั่นเองนะฮะ shuffle มี delete <laughs> ลบเขาเรียกว่าลบ Sprunki มี trance ก็คือเมากาว และนี่มี I love disco นะครับผมรักดิสโก้มากโอ้ท่านผู้ชม <laughs> เริ่มมีตัวพิกเซลออกมาแล้ว โอ้เชิด <laughs> แล้วก็มีอันนี้ ดีดิฟี่3 time นี้น่าจะ jump scare ท่านผู้ชม อ๋อ ไม่ใช่ jump scare แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ อ๋อ โอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ใส่ไอ้นี้ jump scare เรา jump scare เราเข้ามาท่านผู้ชมจะ jump scare เราเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ใส่ jump scare เสร็จใส่นี้เข้ามาโอ้พังโอ้ เดี๋ยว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 เอ้ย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 ค้างค้าง อย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพัง แล้วก็ใส่นี้เข้ามา page swapper ทุกเพจเนี่ยเขาจะสลับกันหมดเลยนะครับเพจ1เพจ2เพจ3แล้วก็อันสุดท้ายท่านผู้ชมอันนี้ นั่นคือ Active the Off โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเต็มหน้าจอเต็มหน้าจอนะครับ มา1 2 3 yes ได้เลยครับ achievement กบสายลุงโอ้โอ้มีตาอะไรตรงนี้โอ้พังไม่โอ้พัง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 หมดแล้วครับ <laughs> โอ้ทางช้างทางอะไรโอ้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 แล้วเราต้องดูเจ้าตาท่านผู้ชมเจ้าตาตรงกลางเนี่ยเราต้องดูจนกว่ามันจะซูมมาหาเราท่านผู้ชมและเราก็จะจบนะอ๋อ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 มาแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ อะไร เอาที่พี่สบายใจเอา เข้ามาเข้ามา เข้ามา เนี่ยน่าจะเอาไปทำ ต้มยำแซ่บ เจ้าตาปีศาจจริงๆนะหิวเลย พังเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามเจ้า Sprunki มานะครับ <laughs> เจ๊งแล้วครับเจ๊งของจริงเล่นไม่ได้อีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้อะไรเนี่ยมั่วไปหมดเลยกลับไปสูตรสิว่าได้ไหมโอเคยังเล่นได้ และเรียบร้อยผู้เฮล Ultimate Achievement นะครับที่ยากสุดๆและ เข้าสู่นรกของจริงใช่ครับนรกมากเลยนรกกับตาผมนี่แหละ <laughs> โอเคท่านผู้ชม เรียบร้อยเราครบเรียบร้อยครับมา Sprunki Parasite ก่อนที่เราจะไปกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าน่าจะไม่ได้เล่นอีกนานเลยนะฮะจนกว่าจะมีอัปเดตเข้ามาอีกนะฮะ อ๋อใช่ดูเจ้า robot เจ้าตัวอื่นด้วยนะครับที่เปลี่ยนไปอามาอีกนิดนึงนะครับก่อนไปเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ได้กลับมาเล่นอีกแล้วนะฮะเพราะว่า เราเคลียร์ achievement ครบเรียบร้อยจนกว่าจะมีอัปเดตเข้ามานะครับ นะทุกอย่างก็ยังปกตินะฮะซึ่งเจ้าสอนนี้ถ้ามันยังไม่แก้นะท่านผู้ชมผมก็อยากไม่กลับมาเล่นนะครับจนกว่าเขาจะแก้นะผมก็จะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งมาเคลียร์ให้มันครบๆนะตอนนี้มันทำไม่ได้ท่านผู้ชมจริงๆนะฮะมีตัวหนึ่งมั้งที่เปลี่ยนไปก็คือเจ้า robot นะครับตัวอื่นไม่เปลี่ยนใช่ครับตัวอื่นไม่เปลี่ยนเลยอ๋อมีเจ้าเจวินด้วยหรือเปล่าใช่ไหม อ๋อเจวินมีเริ่มมีซอสมะเขือเทศตรงตาโอ้ โอ้น่ากลัวขึ้นโอเคประมาณนี้ไป phase 2กันครับลาก่อนเจ้า Sprunki ก่อนไปขอฟังสักหน่อยนะครับไม่นอนชาแดงเราจะไม่ได้เจอสักพักใหญ่ๆเลยไม่รู้ Sprunki Parasite จะมีอัปเดตอีกไหมนะเพราะว่าตอนนี้มันคือมันครบแล้วท่านผู้ชมนะครับเนื้อเรื่องก็ครบแล้วโอ้นี่ไง robot เปลี่ยนไป robot เปลี่ยนไปแล้วก็เจ้าเจวินตัวอื่นไม่มีอะไรเปลี่ยนนะโอเคมีแค่เจ้า robot กับเจวินโอ้เจวินเดี๋ยวขอดูช้าๆท่านผู้ชมมาครับ ตอนนี้เหมือนเดิม โอเคไปดูเจวินสุดท้าย คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะท่านผู้ชมกับเจ้า Sprunki รอคอยได้เลยนะถ้ามีอัปเดตเข้ามาอีกก็จะซัดเข้ามาอีกนะครับตอนนี้ครบแล้วเนาะไม่มีอะไรให้หลงเหลือ มีแค่ความคิดถึงเท่านั้นนะครับ อ่ะ โอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับอาจจะแป๊บนึงเฟส3มันเปลี่ยนไปไหมเนี่ยทุกคน save แล้วขอบคุณมากเลยแต่ว่าก่อนจะไปนะครับอีกนิดนึงแล้วกันและอุปกรณ์นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับปลอดภัย 1,000,000% ไอ้นี้เมื่อก่อนไม่มีแอนิเมชันนะครับแต่ว่าใส่แอนิเมชันเข้ามาเจ้าเจวินล่ะอ๋อเจวินก็เปลี่ยนไปครับใช่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะโอเคหมดแล้ว เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ